สวัสดีเช้านี้จ้า เช้านี้นะคะ ชาวบ้านเพิ่นก็ออกทำมาหากินแล้วในช่วงเช้าเนาะ ป้ามาถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านให้เบิ่ง พอฝนตกนะคะ ทุกคนจ๋า ก็เริ่มมีหญ้าเนาะ มีหญ้า มีหญ้าอะไรแก <laughs> นี่นะคะ มี ท่านผู้ชมนะคะ เพิ่นถามว่าไทรเกาหลีป้าหลังจากที่ตัดแล้วตอนนี้อัปเดตให้ดูหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่นะคะ เป็นแบบนี้ มันยาวไวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีต้นไทรเกาหลีหรือคนที่มีสวนหย่อมเนี่ย บ้านคนรวยน่ะ เพิ่นถึงได้มีคนสวน ประจำบ้าน <laughs> เพราะว่า3วันนี่มันก็ซอดแล้วเด้ทุกคนจ๋า มันก็จะแตกออกมาแบบนี้เลยนะ ยอดอ่อนๆมันก็สิแตกออกมาแบบนี้เลยนะคะ แต่ของป้าไม่มีคนสวนเนาะ เราก็ทำก๊อกๆแก๊กๆไป2คน ลุงมนกับป้านะคะ แล้วก็หญ้านี่ก็เริ่มสดชื่นขึ้น มันก็เริ่มแตกเริ่มงอก แต่มันก็มาถึงความไม่เป็นระเบียบของสายตาแม่นบ่ เราก็สิต้องมาเล็มยอดมันบัดนี้ เล็มแบบนี้นะเล็มยากนะทุกคน เพราะมันห่างเนาะ มันหลอมแหลมหลอมแหลมเนาะ เนี่ยเห็นบ่คะ ยอดของมันก็จะแตกออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเล็มใหม่หมดเลยบัดนี้ นี่นะคะ หญ้านี่ หญ้านี่งอกแล้ว หญ้านี่งอกแล้วเนาะ แล้วก็มีขุยมงขุยมดอีกหลายอย่าง เวลาซีมายืนตัดก็ยืนตัดยากเนี่ย ขุยมดเนี่ยนะ ทุกคนดูเด้อเนี่ยนะ บ่แม่นเรื่องน้อยเด้เนี่ยนะ ขุยมดแดงด้วยนะ กัดเราตึงเอเล่นะ <laughs> คือแพ้มาเลยน่ะ แล้วก็ต้นไม้นะคะ ก็เริ่มมียอด ที่อ่อนๆออกมา แล้วเราก็จะต้องทำการตัดแต่งกิ่ง ป้าก็เตรียมที่ตัดแต่งกิ่งแล้วล่ะ ลุงมนเพิ่นก็เอาไก่มารับลมค่ะ ตอนนี้ เห็นบ่ เนี่ย วันนั้นที่พ่อของป้ามาน่ะ เพิ่นเพิ่งกวาดให้ใช่ไหม แล้วป้าก็กวาดเรื่อยๆ แต่มันก็ยังมีใบไม้ร่วงอยู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะเห็นในช่วงนี้ก็คือ ดอกคูณค่ะ ดอกคูณก็สิบานในช่วงเดือนเมษา ปลิวสไวแบบๆ จ้า นี่อุปกรณ์ของป้านะคะ อุปกรณ์ ตัดแต่งกิ่ง หัวมันจะเป็นแบบนี้ ยามเรากดมันก็จะแงบแงบเลย นั่นแหละลม ป้าบ่ทันได้เอาถุง พวกเศษ ใบไม้น่ะ ไปทิ้งอีกเลยน่ะ หลังจากเก็บ จะรกหน้าบ้าน วันนี้ก็จะเคลียร์ ทยอยเคลียร์ออกไปนะคะ <laughs> เนี่ยใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงตรงนี้เนาะ ยอดใบยองามงามทุกคนจ๋า ป้าสิเฮ็ดอีหยังกินนี่ ห่อหมกใช่ไหม แล้วห่อหมกไก่เนาะ ห่อหมกไก่ใส่ใบยอ เนี่ยเห็นไหมคะไทรเกาหลีมันก็จะยาวนะ มันก็จะยาวแตกกิ่งออกมาแบบนี้เลย แล้วก็มีต้นคูนเนาะ มันย่อยลงมาละ ป้าก็สิต้องตัด อันนั้นหญ้าหน้าบ้านก็งอก ทุกคนจะเห็นว่าพอฝนมันมาน่ะ ความเขียวขจีความสดชื่นน่ะมันมีอยู่ แต่ว่าเรานี่แหละ เราจะต้องเริ่มตัดแต่งกิ่งต้นไม้เลย เพื่อให้บ้านของเรามันสบายหูสบายตา ถ้าไม่งั้นมันรกเลยนะ ลมก็มา มะม่วงก็หล่นนะทุกคนป้าก็เสียดายอยู่ ลูกน้อยๆแน่ๆจักว่าจิเหลือจากลูก <laughs> แต่ว่าถามว่าป้ากับลุงก็สิพอกินอยู่ดอก อันนั้นนะเขาไปเดินไปดูไก่ ฝั่งนี้ที่ตัดไว้นะคะ ทุกคนดูฝั่งนี้ที่ตัดไว้เนี่ยเห็นไหมก็เริ่มยาวหลอมแหลมขึ้นแล้วค่ะ โอเคป้าก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะสำหรับหน้าบ้านวันนี้นะคะ ที่เพื่อนถามมาว่าอัปเดตให้ดูหน่อย ต้นไทรเกาหลีเป็นแบบไหนแล้วนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณที่มาชมกันนะคะ